ปิดไมค์ใน Garena ก็ได้คุยกันในเกมอ่ะ
ในในเกมน่ะ ดิ เนี่ยขอคนนึงมายืนตรงนี้ได้ปะผู้ชายเนี่ยตรงตรง พ่อเดียวเนี่ยขอพ่อเดียวมาอยู่ตรงนี้นะ
คุณจะ หลับพูดเลยไม่เห็น
ขอพ่อเดียวตรงเนี้ย เจ้าไปไหนวะ อาร์มอาร์มอยู่ในห้องนี่อาร์มอย่าพูดมาก
อะไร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 
เนี่ยอาร์มมาอยู่ตรงนี้คู่กันกับแม่เดียวเนี่ย โอเค
บ้านบ้านหลวงอะไรวะ
แล้วคู่ที่สองก็เป็นไอ ไอเบน
อ๋อ
เออเนี่ย อืมนี่แหละ ดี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 
แต่ว่า
ดีดีมันจะได้แต่งเร็วๆเนี่ย
พี่เขาแย่งแก
ขนาดคนไม่เยอะนะเนี่ยอย่าพูดมากได้ปะ
ใครแยกคู่วะ
เออโอเค บาสบาสมายืนฝั่งเนี้ย เออ เรามีแค่นี้เหรอ
เดี๋ยวขึ้นไปหยิบ
ยัง
ให้มึงหยิบขึ้นไปดิ
โอเค บาสมาอีกฝั่งก็ได้เนี่ยมาข้างร้อยเดียวเนี่ย
บอยไปกินอะไรเนี่ย
โต๊ดสลับคู่กัน
บาสบาสมาฝั่งเนี้ย บาสบาสมาคู่กับร้อยเดียวเนี่ย
โต๊ด
ว่า
โอเค
สลับที่กัน
โอเคได้นะ
ตรงไหนอ่ะคู่ไหน
เนี่ย
อยู่ในห้องไปกันสองคน
ทำไงทีนี้ ทีนี้ทำไง
ก็เนี่ยบอยบอยมานี่มาซ้อมก่อนบอยเนี่ย ก่อนจะถ่ายบอยมาเนี่ย บอยมาเดินเนี่ยกับโอเนี่ย
ได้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  เอาขนาดนั้นเลยเหรอเอา
เองเนี่ย เนี่ยเราก็ เดินไป
ไปเดินไปดิ มาดิ ตรงกลางหน่อยดิโอ้เอาเดินฝั่งนี้เหรอ
กดเดินกดเดิน หนึ่งสองสามไปเดิน
อ่ะเดินไม่พร้อมกันเลย
ก็คุณไม่เดินพร้อมเขาอ่ะ
เดิน เดินเร็วเกิน
เล่นอะไร
มันก็เดินเร็วอ่ะ งั้นก็ไม่ต้องเดินแล้วกันงั้นเราอยู่ตรงนี้เลยแล้วกันโอเคจ๊อบ
เขาต้องให้ผู้ชายยืนเหรอ
เอ้ยไม่ใช่วะ เติ้ล
ผู้หญิงไม่เดิน
พร้อมกัน
ทำไมยืนไม่ตรงเลยอ่ะ
แป๊บนึงแป๊บนึง
ดึง
เติ้ลเริ่มยัง
แต่งนานแล้ว เต้เต้พร้อมยัง
โอยืนไม่ตรง
พร้อมยังวะ
กดดีบอย
ฮะ โอยืนตรงแล้วเหรอโอขยับมาดิ
ฮะ มันเสียงดัง
โอยืนตรงพอยังอ่ะ
ป่าอะไร
โอเคเต้นเริ่มยัง
โอโอยืนห่างไปไหม
กดเลย
มาแล้วเว้ยเอาแล้วเว้ยเอาแล้ว
โอ้รู้จัดเลย
ไม่อยากปั่นไม่อยากปั่น
แล้วทำไงต่อ
ไม่ไม่ต้องกดนะไม่ต้องกดไม่ต้องกดไม่ต้องกด ดึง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  อ้าว ฟิวฟิว
แล้วทำไงต่อ
ตอบ ตอบเลยเขาถามตอบจะตกลงอะไรอ่ะ
อ่ะตอบยัง
เอาแล้วเอาแล้วอ่านแล้วเอาเฮ้ย
ได้ปะ
เรียบร้อยดอกไม้ร่วงแล้วเว้ย ค่าความรักแล้วเว้ย ค่าความ อ่าค่าความรักแล้ว อะไรที่กรอบกระพริบเหรอ
ชื่อกลับมาเลย
กระพริบตรงไหนวะ
ไอจิตพู
ไอ้จุดพูก่อนเลย
ไอจุดพูเว้ย ไม่มี
เอาไปให้หมดเลย
ไม่มี
นี่เขาหนึ่งอัน ได้ค่าชื่อเสียงวะ อ่ะขึ้นเลยรักเดียวใจเดียว โอ้โหไอ้บอ
ฮัลโหล ฮัลโหล